จน เครียด กินเหล้า จน เครียด กินเหล้า จน เครียด กินเหล้า กูนึกว่ากูดูโฆษณาดูท่านั่งเอเลนกูดิ <laughs> โอเคครับท่านผู้ชมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel TARO Studio นะครับวันนี้เราก็อยู่กับเกม ผ่าพิภพไททันหรือ Attack on Titan นั่นเองนะครับมาอยู่กับภารกิจต่อไปนะครับ มาอยู่ใน part ที่ แปด แล้วนะ เราดำเนินมาถึง part ที่ แปด แล้วนะครับ ตอนนี้เอาละเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาของท่านผู้ชมนะครับ ไปลุยกันเลยดีกว่านะฮะรับภารกิจก่อน เอาละ ไว้ใจได้ สำหรับท่านผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดถูกใจกดไลค์กันด้วยนะครับ ในขณะที่กำลังดาวน์โหลด เข้าเกม โอเค
作戦失敗だ。
ภารกิจล้มเหลว บ้าจริง
分かってたよ。
ฉันคิดแล้วว่าต้องเป็นอย่างนี้ ยิงพลุสีแดงครับผม
秘密兵器なんか存在しないって。
เพื่อขอความช่วยเหลือใช่ไหมเนี่ย ขอความช่วยเหลือหรือถอนทัพก็ไม่รู้นะครับพลุสีแดง
失敗
ฮะ
したのか。
ล้มเหลวเหรอ ถ้าพลุสีแดงคือภารกิจล้มเหลวนะครับ
どうして。
ทำไมล่ะ ฮะ บ้าจริง เฮ้ย อามิน จะไปไหนอ่ะ อามินไม่สนใจครับ อามินวิ่งไป อือหือ มีไททันมากมายกำลังเข้ามารายล้อมจะทำร้ายเอเลนนะครับ เราต้องปกป้องเอเลนไว้นะ
どうして私がわからない。
โอเค บอกเลยว่าเล่นตัวมิคาสะนี่กูชอบ บอกเลยว่ากูชอบมาก โอ้ยพันหก เชี่ย โคตรแรงอ่ะ
さばいて。
โอ้บอกแล้วอาวุธนี้แม่งดี มันดี โอ้แต่ว่าฟันฟันข้างหน้าไม่ได้เหมือนเดิมนะ ต้องฟันจากข้างหลัง ใช่
蹴散らして。
บ้าเอ้ย พุ่งขึ้นไป ทะยาน ทะยานขึ้นสูง
さばいて。
ตัดขามันก่อนแล้วกัน สับเข้าให้ ล้มหรือยัง ล้มแล้วยังไงต่อ
かっさばいて。
ล้มแล้วก็ต้องฟันคอเลยแล้วกัน พุ่งเข้าไปสับคอจ้วกพันสามนะครับ
邪魔しないで。
พันสามนี่ถือว่าธรรมดานะเนี่ย ถ้าแรงจริงๆต้องต้องเยอะกว่านี้ ถ้าเป็นมิคาสะทำทำ damage นะ
こいつのために今回数百人は死んでる。かっさばいて。
มิคาสะทำได้ แรงมาก
まだ続けるなんて信じない。
ยาเอส เอ้าไม่โดนเหรอ fail fail ซะงั้น บ้าจริง เราต้องไปช่วยเพื่อนฝูงเร็ว เอาละไททันอยู่ข้างหน้าอีกสามร้อยเมตรกว่าจะถึง มุ่งหน้าไป เอาละตอนนี้เราต้องมุ่งหน้าไปนะครับ ตอนนี้พุ่งไป เฮ้ย มันกำลังทำร้ายไอ้เชี่ยนั่นมันกำลังมันกำลังทำร้ายเอเลนใช่ไหมน่ะ บ้าเอ้ย
生きられるでしょ。
อือหือหนักและแน่น ช็อตเมื่อกี้หนักมากครับช็อตเมื่อกี้ มันมี เอ่อมันมีไททันมากมายเข้ามาทำร้ายเอเลนนะครับ เราต้อง ช่วยป้องกันณจุดนี้ไว้
狙う。
ยา เอสโอ้โหพันหก
邪魔しないで。
เชี่ยแรงชิบหายเลยนะครับ ไป ไป นั่นแหละ แก๊สใกล้หมดแล้วว่ะทำไมเราใช้แก๊สเปลืองเยี่ยงนี้นะครับ มุ่งเข้าไปนั่นแหละท่านี้สุดยอดพันหกนะฮะเราต้องจัดการผู้ที่อยู่ใกล้ๆก่อนแล้วกันนะผู้ที่อยู่ไกลๆเดี๋ยวค่อยเพราะว่าตอนนี้มันมีไททันมุ่งเข้ามาทำร้ายเอเลนนะ มันฉลาดนะไททันมันรู้เรื่องนะเนี่ย ป่าเอ้ยแขนขาดไปซะมึงเปรี้ยวนักใช่ไหมขาขาดด้วยไหมอยากขาขาดไหมเล่าฮะ หัวแล้วกันรอบนี้ไม่อยากให้ทรมานมากมายโอ้โหสองพันห้าเย้เก้ แรงชิบหายนะครับ โอ้โหไม่น่าเชื่อ ไม่น่าเชื่อว่าจะ ขนาดนี้นะครับ โหดร้ายจริงๆ สำหรับตัวละครมิคาสะ เดี๋ยวแก๊สหมดนะใจเย็น บ่าเอ้ยแก๊สหมดซะได้ ให้ตายสิ แก๊สมาแล้วพุ่งเล่นเลยอย่างเงี้ย พุ่งไป โอเคครับผมหยิบอาวุธอุปกรณ์โกเมนนาไซ ขอโทษนะแต่เราจะเป็นต้องใช้ของ โอเค ไปแล้วครับตอนนี้ต้องไปที่ไปช่วยเหลือนะไปช่วยเหลือแจนนะตอนนี้แจนมีปัญหาแล้ว แจนส่งขอความช่วยเหลือมานะเราต้องเข้าไปช่วยเอาละฉันเอง บอกเลยว่าหนักหน่วงนะครับ หนักหน่วงมากสุดยอดเอาเชี่ย ไม่โดนเหรอ บาดจริงทำไมไม่โดนเล่าไม่ไงพันเจ็ดเป็นไงเล่าอืมันมากครับเล่นตัวละครตัวนี้ มิคาสะมิคาสะ จ้า เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวดิฟออกขวาก่อนนะรู้ยัง ดิฟมันสองนะครับผม เป็นไง เฮ้ยตรงนั้นอ้าวไอไอโคนี่ไอโคนี่ใจเย็นโคนี่ฉันมาแล้ว โคนี่ซวยโคนี่ซวยโคนี่กำลังซวยนะครับตอนนี้ เรามาช่วยโคนี่ได้แล้วแล้วไงต่อ เอ้าสับแขนมันเหรอเนี่ย บ้าเอ้ยทำไมต้องสับแขนด้วยวะ สับหัวสิวะ บ้าเอ้ยนี่มันต้องเล่นหัวมันเลย ไม่ต้องให้มันโอ้โหเชี่ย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  โอ้เฮียละโอ้เฮียละ อ๋อล้มแบบนี้ก็จบสิครับแม่กระโดดมาแบบโง่ๆ เอ้ยเดี๋ยวนะมีอันนี้มีไอคนที่ให้ของอยู่ใกล้ๆแถวนี้นะครับ เราต้องไปหาคนที่ให้ของก่อน โอเคตรงนี้มีคลังเสบียงอยู่แล้วเร็วเราต้องไปช่วยเดี๋ยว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 นะเดี๋ยวนะนี่ไงเดี๋ยวขอเก็บของแป๊บนะครับ
一緒に戦って
โอเคโกเมนนาไซ ไหนว่ามันอยู่แถวไหนว่ามันอยู่ใกล้ๆนี้ไม่ใช่เหรอ
巨人が侵入し
ไหนวะอ๋ออยู่ข้างหลังนะครับเดี๋ยวรอสักครู่อย่า เจอตัวจนได้อย่าเอสพันเจ็ดเป็นไงเล่าเข็ดไหมเข็ดไหมเล่าไม่เข็ดใช่ไหมได้อย่าวนรอบมันสิอย่าวนรอบมันสิ บ้าเอ้ยต้องเจอกูท่านี้ เสร็จครับหกร้อยแปดสิบห้า ไททันอยู่แถวนี้เยอะมากครับไททันอยู่แถวนี้เยอะมาก โอเค เราจะหวาดล้อม
一人では危ない。
หวาดล้อมไททันไม่ใช่
一緒に行動した方が。
ไม่ใช่ให้ไททันมาหวาดล้อมเรา เราต้องอย่าไปยอมมันนี่ไอเตี้ยไอเตี้ยไอเตี้ยต้องโดนนะครับ นั่นไงข้างหน้าอีกตัวหนึ่งอยู่ใกล้ๆเร็วจัดการมันได้เลย นั่นแหละมันจะไปไหนเล่าฮะเอาไม่ตายไม่ตาย แข็งแข็งคอแข็ง มึงดื่มหนักใช่ไหมมึงดื่มมาหนักใช่ไหมเลยคอแข็งเนี่ยฮะ อื้อหือวนไม่ได้เลยวนไม่ได้วนได้แล้วเว้ยนี่แหละเข้าหลังโอ้ทำไมฟันไม่เข้าวะ เข้าไปสิเออหกร้อยแบบนี้ต้องตายแล้วแหละนะฮะ โอเค ต้องไปหากองเสบียงเว้ย ด่วนเลยตอนเนี้ยเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราไม่มีอาวุธไม่มีอาวุธไม่มีถังแก๊สเหลือแล้วแก๊สหมดเข้าใจไหมแก๊สหมด เวนเดอร์มีแต่ใบมีดเนี่ยแต่แก๊สมันหมดไปแล้วอะสิ ไหนกองเสบียงอยู่ข้างหน้า โอเค อึ๊บ บ้าจริง เฮ้ยเลยไปแล้ว ขอเสบียงหน่อยเร็ว
感謝する。
เอามาดินั่นแหละแจ๋ว มาอยู่ทีมกับฉันเถอะ
ついてきてほしい。
นั่นแหละลิงก์แล้วนะครับตอนนี้ได้ทีมได้ทีมแล้ว มานี่ทีมกูต้องการนักรบสี่คน
感謝する。
มานี่คนนึงนั่นแหละได้สี่คนแล้วครับตอนนี้
頼んだ。
เดี๋ยวเปลี่ยนใบมีดกับเปลี่ยนแกนให้พร้อมเดี๋ยวเราลุยกันเลย ใช่นั่นแหละ พร้อมนะไปไปช่วยแอนนี่ก่อน จ้า จ้าจ้า พุ่งไปครับทะยานทีม พุ่งเปิดแก๊สพุ่งนี่แหละกูเร็วที่สุดแล้วผิวไหวเหนือสายน้ำผิวไหวเหนือสายน้ำ ผิวไหวเหนือสายน้ำผิวไหวเหนือสายน้ำผิวไหวเหนือสาย เดี๋ยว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 เหนือสายน้ำนะครับ
アニー、
แอนนี่เป็นไงแอนนี่
頼んだ。
มาช่วยกันสลับใครออกดีวะ สลับใครออกดีไอ้เหี้ยสลับใครออกดี
私も行くよ。
เออสลับไอ้นั่นออก
いいかさ。なんであんたがここ
ไอ้นั่นแม่งกากเกินไป
今は
นะครับ
一人でも多く戦力を増やしたい。
บอกเลยแอนนี่แม่งเก่งจริงนะครับแอนนี่แม่งโหดสัตว์รัสเซีย
一緒に来てほしい。いいよ。
เอาละฮะตอนนี้เราต้องไปช่วยใครไม่รู้อยู่ข้างหน้านู่นนะฮะ เราต้องอย่าสนใจไททันที่มันไม่เกี่ยวกับภารกิจนู่นแอนนี่ไปนู่นแล้วเอ้ยอามินนี่หว่าอามินอยู่ข้างหน้าครับ
狙うアルミン。
บ้าเอ้ยนี่ไงโอ้โหเชี่ย
行くぞ。
มิคาสะเดี๋ยว
作戦はエレンはどうなっているんだ。
ฉันเอง
エレンが暴走して
เอเลนไปอะไรไป
岩を運ぶ前に倒れた。
เอเลน ไม่รู้สึกตัว
仕方ないの。
เอเลนเขาทำร้ายฉัน
エレンを守っている。
เอเลนเขาต่อยฉันรู้ไหมเมื่อกี้
考えるわ。
ไหนวะ
一緒にエレンのところへ行こう。
อามินอยู่ไหนอามิน อามินอยู่ไหนวะ นู่นอามินอยู่นู่น อามินอยู่นู่น ไปหาอามินเร็วเดี๋ยวเอาอามินร่วมทีมว่ะ อามินมานี่มาร่วมทีมกันเอาไม่ได้เหรอ
まずい。こんなとこに。
บ้าจริงทำไมเอาไม่ได้วะ
アルミン、私のそばを離れないで。
บ้าเอ้ย บ้าเอ้ยต้องไปช่วย ต้องไปช่วยทางนู้นก่อนนะครับ ลิโค อือหือโดนล้อมเหรอเนี่ยโดนล้อมอยู่เหรอเนี่ย พุ่งขึ้นไปนั่นแหละเจอตัวแล้วสับสับเฮ้ยเชี่ยมันจับได้ปล่อยกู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 อือหือสับนิ้วออกมาได้นะครับตอนนี้ เอาละ จัดการมันเลยนี่เป็นไงเล่าเฮ้อ ล็อกหัวแล้วล็อกหัวแล้วจบจบเถอะมึงอ่ะสองพันห้า
しないで。
นะครับอือ โดนไปสองพันห้าใครจะมีชีวิตเหลืออยู่เราเฮ้อ ถามหน่อยสิ
その間にうなじを狙ってくれ。
มามาเฮ้ยบาดเจ็บ ดื่มเหล้าก่อนโอเค เรียบร้อยนะครับ ตายซะอย่าได้ลุกขึ้นมาอีกเลยนะครับเฮ้ยตรงกลางมีเรื่องแล้วตอนนี้ ไปช่วยตรงกลางก่อนเร็วไป ไปช่วยตรงกลางก่อนนั่นแหละ นั่นแหละครับตอนนี้ ศูนย์ใหญ่มีเรื่องแล้วครับตอนนี้ต้องไปช่วยก่อนนะครับ เอาละพุ่งไปพุ่งไปพุ่งขึ้นไปแล้วก็พุ่งแบบนี้ สุดยอดอือหือ ปังพันหกครับผม นี่คือการชาร์จพลังขั้นรุนแรง ไหนวะ อ๋อเจอตัวแล้วพุ่งเข้าไป สับเข้าให้สองพันห้า
しない反応がなかっ
นะฮะแม่
た。もう
นู่นนู่นนู่นเราต้องไปตรงนู้นเราเราต้องไปหาเอเลนแล้วนะครับ
誰がやっても意味がない。やるだけやってみるよ。
ขอเติมเลือดก่อนได้ไหมเนี่ยแป๊บแป๊บขอเติมขอเติมเลือดแป๊บดิ
エレンのところへ急がないと。
ดื่มเข้าไปเอาไม่ใช่กูต้องเปลี่ยนแก๊ส เปลี่ยนแก๊สก่อนนะครับตอนนี้โอเคพร้อมลุย ไปกันเลยจ้า พุ่ง พุ่งบอกเลยว่าใช้แก๊สเปลืองชิบหายบอกเลยนี่เป็นไงนี่ พุ่งขึ้นไปสิวะตั้มตั้มตั้มวู ตั้มตั้มตั้มวู วูตั้มตั้มตั้ม วู ตั้มตั้มตั้มวูตั้มตั้มตั้มวู ตั้มตั้มตั้ม เฮ้อ มาถึงแล้วเว้ยเย้ เอาไงดีพวกเรา เอาไงดีเอาไงดีเอาไงดี เอาไงดีเราต้องทำไงเนี่ย เราต้องกลับไปช่วยอะไรต้องกลับไปช่วยอามินใช่ไหมเนี่ยข้างหน้านั่นใช่ไหม ได้จัดให้ จ้า พุ่งไป นั่นแหละ กลับไปช่วยต้องกลับไปช่วย ต้องกลับไปช่วยนะครับ ต้องกลับไปช่วยอามินก่อนตอนนี้ แกตายซะ เอสพันเจ็ดมึงจะอยู่ได้เหรอพันเจ็ดเนี่ยฮะ ไอ้นี่ด้วยไอ้นี่ด้วยไอ้นี่สมควรที่จะต้องตายนะครับสองพันห้า เป็นไง ผ่านไหมผ่านอยู่แล้ว เอาละ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไหนอามินน่ะ ไหนอามินวะ อามินอยู่ไหนวะนู่นไงอามิน โอเค มากับเราอยู่ใช่ไหมน่ะ โอเคฮะอามินมากับเรานะฮะตอนนี้เราต้องพาอามินไปหา ไปหาเอเลนนะครับต้องพาอามินไปหาเอเลน ตุ้มตุ้มตุ้มฟิว ตุ้ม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  ถึงแล้วเว้ย อามินกำลังมารอก่อน โอ้โหนี่กูใช้ไม้ถูพื้นเหรอเนี่ยมาฆ่าไททันเนี่ย เยเค อามินมึงช้าจริงๆเลย อ้าวโธ่ โอเค mission success ตากได้
僕がエレンをここから出す。
เฮ้ยเอเลนเป็นอะไรไปเนี่ย เอเลนไม่ยอมทำตามแผนว่ะเอเลนไม่ยกหินไปปิดกำแพง
後頭部からうなじにかけて
ไททันน่ะ
縦いちメートル横じゅっセンチ。
เฮ้ย ทำอะไรไม่
大丈夫、
โอเค
真ん中さえ良ければ死にはしない。
ได้ เอเลน ฉันจะเป็นคนฆ่าแกเอง
ただほんのちょっと
ไม่ใช่หรอกมันจะช่วยเอเลนนะครับนี่
痛いだけだ。
อือหือ ตื่นเลยครับทีนี้โอ้โห เอเลนตั้งสติหน่อยจำฉันได้ไหมฉันอามินเอง โอ้โห
お母さんの仇はどうした。
ทำไมแกแกจำไม่ได้แล้วไททันมันฆ่าแม่ของนายน่ะ
ソニー、僕たちはいつか
จำไม่ได้แล้วเรื่องเมื่อห้าปีก่อน
だろう。
นายอยากให้มันเป็นอย่างนั้นหรือไงเอเลนตั้งสติหน่อยเถอะ
答えて。壁から一歩出ればそこは地獄の世界なのに。
พวกเราต้องการนาย ตอนนี้ ที่นี่จะกลายเป็นนรก
してエレンは外の世界に行きたいと思ったの。
เพื่อนเพื่อนเราทุกคนจะตาย นายนายบอกว่านายอยากฆ่าไททันทั้งหมดทั้งโลกนี่ไง ฉัน
そんなの
นี่ฉันกำลังทำอะไร
決まってんだろ。
ใครกำลังเรียกฉันอยู่
俺が
ฮะ
この世に生まれたからだ。
ใช่แล้ว ฉันอยากจะฆ่าไททันให้หมดทั้งโลกนี้ เย้ กลับมาแล้ว กลับมาแล้วครับผม เอเลนกลับมาแล้ว ฮะ นั่นมัน โอ้โหย ยกหินมาแล้ว ฮะนั่นเขาละ ใช่แน่ๆเขาทำแผนตามที่วางไว้ต้องเป็นเขาแน่ๆ อือหือแบกหินอันบักเอกนะครับ แบกหินอันมหึมาได้ยังไงวะเนี่ย เอเลน ไททันตัวใหญ่ก็จริงนะแต่หินมันก้อนก้อนใหญ่กว่านะครับ
あとはエレンを扉まで援護すれば
เอเลนชนะมันได้แล้วเอเลนควบคุมพลังนี้ได้
僕らの
เฮ้ย เอาละทุกคน อย่าปล่อยให้เอเลนไปปะทะกับไททันเราต้องช่วยคุ้มกันเขา เอาละตอนนี้ทุกคนต้องช่วยคุ้มกันเอเลนแล้วแหละ
我々の命と引き換えにしてでも
เฮ้อ ภารกิจยังไม่จบแค่นี้ เราต้องป้องกัน
してでも
ไททันกำลังเข้ามาเร็วเข้า ชะ ด่วนเลยแบบนี้ จัดให้นะครับอุ้ยไม่ตายเหรอเนี่ย เฮ้ยไม่ตายได้ไงวะ ไม่ตายได้ไงวะฮะ
応援団やばいってことだよな。
อย่าปล่อยให้เลนโดนอย่าปล่อยให้เลนโดน ยาเอสเอ้ยว้าวได้ไงวะ อือหือว้าวนะครับ โอ้โหเชี่ยเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนนะ ยาเอสพันเจ็ดเว้ย เอาละฮะ มันกำลังจะฆ่าคนบ้าจริง ต้องตัดคอมัน ไม่ได้ต้องตัดคอมันนั่นแหละเสริมความแรงเข้าไปสับ ตายเลยนะครับบอกเลยว่าต้องตายแน่นอน ระยะนี้ไม่มีพลาด ไหนไหน เฮ้ยมีอะไรทำไมถึงจุดผู้เขียว อยู่ข้างหน้าโอ้ยเชี่ยแก๊สหมดโอ้เฮียละเฮียละแก๊สหมด ถวยแล้วขึ้นไม่ได้แก๊สหมดบ้าเอ้ยกำลังไปช่วยเดี๋ยวนี้แหละ ให้ตายเถอะรอสักครู่อือหือ ตอนนี้เพื่อนกำลังรอขอความช่วยเหลือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องบินไปอ้อมๆรอบๆก่อนนะครับตอนนี้ ใจเย็นใจเย็นทำไมหันมาเจอกูคนเดียวเลยอะ ฮะ ไอ้บ้านี่มันฉลาดนี่หว่า นั่นแหละมันเผลอแล้วสับเลยนี่ไงพันพันสามนะครับ ไอ้นี่ก็เหมือนกันสับเข้าไปโอ้โหหน้าหักสองพันห้า นะฮะแม่บอกเลยว่าเยี่ยมยนต์มาก ตอนนี้แก๊สหมดแล้วเว้ยเอ้ยมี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 แก๊สตกอยู่อันนึงบ้าเอ้ยนั่นมันแก๊สนี่วะโอ้โหพุ่งไม่ออกเลยดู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  นี่พุ่งหรือตดเนี่ยอือหือไป ไปครับไปครับอือเปลี่ยนแก๊สแป๊บนั่นแหละใช่ใบมีดด้วย ใช่นั่นแหละ แล้วก็ยิงลำแสงเล่น ปุ้งเนี่ยไม่มีอะไรทำ เอส ฟิวฟึบปิ๊บปิ๊บฟิวฟึบ โอ้ไททันแม่งโคตรเยอะเลยไอ้บ้าเอ้ยแกจะทำอะไรเอเลสไม่ได้พวกแกมันไม่ได้ เฮ้ยโอ้โห final มาแล้วรอบ final มาแล้วครับตอนนี้ เฮ้ยจะ ใครวิ่งผ่านกูไป ไม่ แกต้องไม่เห็นฉันเฮ้ย แกเห็นฉันงั้นเหรอไม่ มาแล้วครับบอกเลยตัวตัวเด็ดของมันตัวเด็ดของมันมาแล้วนะครับ ถ้ามันขึ้นแบบนี้แปลว่ามีตัวเด็ดเข้ามานะเฮ้ยเชี่ยทำไมไม่โดนวะ
精鋭班は他の巨人の手一杯だ。僕らでやるしかない。
ให้ตายนั่นไงตัวเด็ดมัน ตัวเก่งมันตัวเก่งมันมาแล้วฉันไม่มีเวลาที่จะมาสู้กับพวกนี้หรอกนะ
エレンは矢を持っている。
เอสนี่ไงเฮ้อ
他の巨人に反撃するのは無理だ。
ต้องหาตัวเด็ดมันก่อนหาตัวเด็ดมันก่อน
エレンは私が守る。
ตัดขาตัดขาตัวเด็ดมันนั่นแหละสับอือหือขาไม่ขาดอีก ต้องเล็งหัวสิวะฉันเองนี่ไงพันพันสองไม่ตาย เลือดเยอะชิบหายอือหือฟันแรงเว้ยฟันแรงเว้ย มาสิมาสิ เจ็บไหม บอส ถึงเป็นขั้นบอสก็จบได้โดยเร็ววันนะครับบอกเลยว่าอือไททัน
俺たちはみんな
เอเลนแม่งแบก
生まれた時から自由だ。
ฉันอยากเป็นอิสระ ฉันต้องทำให้ได้
それを
ไม่มีใครทำได้แล้วนอกจากฉัน พลังนี้มีแค่ฉันคนเดียว ที่จะต้องช่วย อือหือแต่ละคน กำลังพยายาม ปกป้องเรา ทุกๆคนเสียสละเพื่อเรา ทุกๆคนพยายามเสียสละเพื่อที่จะปกป้องเมืองนี้เอาไว้ เอสอือหือ ชิบหายละ ยาโอ้โหหลบวงสวิงสับเข้าหน้าเข้าข้อคอ นะครับ ไททันเอเลตอนนี้กำลังแบกหินอันบักเอกมานะฮะ เอเลนไปเลย ยา เอ้ย เอาหินอันบักเอกอัดกำแพงเข้าไปนะครับ ตอนนี้ นายทำได้
みんな
ในที่สุด
死んだ甲斐が
ก็ทำได้สำเร็จ ภารกิจเสร็จสิ้น ผู้สีเหลืองคือภารกิจเสร็จใช่ไหมสีเขียวใช่ไหมภารกิจเสร็จ
初めて
วันนี้
巨人に勝ったよ。
เป็นวันที่มวลมนุษย์ชนะเหล่าไททันครั้งแรก สุดยอดนะครับ แหลมเป็ดนะฮะบอกเลย โอ้โหระดับ เอส ว่ะรอบนี้บอกแล้วถ้าผมเล่นมิคาสะนะมันต้องระดับ เอส แน่นอนนะฮะท่านผู้ชมแหมมันก็เรื่องธรรมดาไม่อยากจะขี้โม้สักเท่าไหร่แต่มันก็ธรรมดา ได้ skill มาใหม่ด้วยว่ะเอ้ย ได้ skill มาใหม่ด้วยนะครับ ได้ของระดับ B มาด้วยของแบบระดับ rare ระดับ rare item นะฮะ แม่ไอพวกหินเนี่ยต้องเอาไปใช้อะไรได้สักอย่างสิ มันต้องใช้ได้อะฉันคิดฉันคิดว่ามันต้องใช้ได้นะ มันต้องได้แน่ๆเอาละ ไหนลองไปคุยกับไอ้คนขายหินมันเป็นยังไง อ้าวยังไม่ได้คุยนะ ตอนนี้ ภารกิจสำเร็จ ทุกๆคนช่วยเหลือกัน เพื่อที่จะปิดกำแพงนั้นเอาไว้ได้ ทำให้เราได้มีชีวิตรอดอีกครั้ง ส่วนพวกทหารหน่วยองครักษ์ มีทหารทีม มันมีทีมอารักขาแล้วก็จะมีทีมสำรวจนะครับ ปกป้องประเทศนี้เอาไว้ ทุกๆคนแบกความเป็นทหาร เอาไว้ที่แผ่นหลัง นี่คือตาสัญลักษณ์ ของ ความเป็นไทยไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้วนะครับไม่ใช่ของ <laughs> มันนี่เป็นตาสัญลักษณ์ของความเป็น
超大型巨人によって
ทหารของจริง
トロスト区の壁が破壊される数時間前、
และแล้ว ทหารทีมสำรวจ
精鋭からなる調査兵団は壁外調査に出発しようとしていた。
ก็กลับมา เขากลับมายังกำแพง ข้างใน เฮ้ยไอ้บ้าเอ้ย พวกแก ทหารครับ มีคนกำลังลายล้อม
見ろ、
เฮ้ย
リヴァイ兵士長だ。
ดูสิ นั่นมันหัวหน้ารีไว้
一人で一個旅団並みの戦力があるってよ。
เขาเป็นคนที่ฆ่าไททันมาแล้วนับหมื่นนับล้าน โอ้โห
みんなの羨望の眼差しも、
เช่รำคาญจริงๆ เอานะ
あなたの潔癖すぎる性格を知れば幻滅するだろうね。
นายมันคนดังก็ต้องมีแฟนคลับมากมายอยู่แล้วเป็นเรื่องธรรมดานะรีไว้ โอเค อ๋อมันไม่ได้กลับมา
調査兵団による壁外調査の主な目的は、ごねんまえに陥落したウォールマリア奪還のための
มันมันกำลังออกไปใช่ไหมเนี่ย เมื่อห้าปีก่อน ที่กำแพงของเราเนี่ย
布石を打つことにある。
ได้ส่งหน่วยภารกิจหน่วยสำรวจออกไปมากมาย นะครับ รอบนี้ก็ออกกันไปอีกแล้ว
廃墟と化した町や村に兵站拠点を設置し、
นี่คืองานของเขา
壁を破壊されたシガンシナ区に
พวกหน่วยสำรวจเนี่ย
大部隊を送るための進軍ルートを確保する。
ที่เข้าหน่วยสำรวจได้เนี่ยจะต้องเก่งๆทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย นี่รีไวโชว์ได้เวลารีไวโชว์แล้ว นี่ควงสวิง โอ้โห ดีบหลบหมัด ควงชิ่งเข้าหลัง ปาดดึงหมุนควง โอ้โห
この重要な任務を託される調査兵団は
กูอยากเล่นรีไวว่ะ เนี่ย
人類の英知の結晶である。
ไม่โหดดี นี่แหละคือทีมสำรวจ อ้าว เชียร์ได้เล่นรีไวแล้วเว้ย โอ้โห เฮ้ย ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ได้ตัวละครรีไวมาแล้วครับ โอ้โห หลังภารกิจปิดกำแพง ปิดรูรั่วของกำแพงได้ก็ มาถึงตัวละครรีไวแล้วฮะแม่ สุดยอดจริงๆครับท่านผู้ชมเฮ้ยอยากเล่นแล้วว่ะ โอ้ยรีไว แล้วแล้วกูได้เล่นรีไวสักทีนะครับ เอ่อแต่ว่าสำหรับ part นี้ก็ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะ พอดีว่ามาถึงช่วงท้ายรายการแล้วนะครับ ยังไงก็ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องจบ part แล้วจริงๆไม่อยากจบเลยนะ แต่ว่าก็ต้องจบไป งั้นเอาไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับท่านผู้ชมฝากติดตามไว้ด้วย ไปแล้วครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกัน วันนี้สนุกมาก แต่คลิปหน้านี้ต้องสนุกกว่านี้แน่นอนนะครับโอ้